はい、皆様、こんにちは。สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ อี พี สอง ของรายการ Tabe Tabi Travel ค่ะ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จังหวัดกาญจนบุรีได้มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ เกิดขึ้นมามากมายหลายแห่ง สองในสถานที่แห่งนั้นก็คือ วัดทิพย์สุคนธาราม และวัดสระลงเรือค่ะ โดยช่วงแรกของรายการ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่วัดทิพย์สุคนธารามกันค่ะ วัดทิพย์สุคนธาราม ใครเคยได้ยินชื่อเสียงของวัดนี้บ้างไหมคะ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางขอฝนที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุดของประเทศไทย อีกทั้งวัดทิพย์สุคนธารามแห่งนี้ยังเป็นวัดที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางมากกว่า สามร้อย ไร่ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ถูกจัดและตกแต่งอย่างเป็นระเบียบ จึงทำให้ภายในอาณาเขตบริเวณของวัด มีอากาศบริสุทธิ์ ดุจสวนสาธารณะ ร่มรื่นและสดชื่นมากค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่วัดนี้จะกลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆ จนมีบริษัททัวร์ที่จัดมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ยังต้องใส่วัดนี้ลงในโปรแกรมทัวร์เพื่อให้นักท่องเที่ยว หรือลูกทัวร์ได้เข้ามาชมความสวย ความงดงามของวัดพร้อมทั้งยังได้กราบสักการะขอพร พระพุทธรูปขนาดใหญ่ ปางขอฝนกันอีกด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดตามเรามาได้เลยค่ะ โดยสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงความหมายที่ว่าให้เป็นที่พึ่งของประชาชนของโลกสามโลก โดยสร้างตามแบบพระพุทธรูปองค์ที่ยืนอยู่บนเทือกเขาบาบิยัน อายุกว่า สองพัน ปี ที่ถูกพวกตาลิบันทำลายลงไป ทั้งนี้ก็เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และเพื่อแสดงถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนั่นเองค่ะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้มีชื่อว่าพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ เป็นพระพุทธรูปปางขอฝนเนื้อสำริดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยใช้วัสดุทองเหลืองหล่อรมควันเป็นแผ่น แล้วนำมาเชื่อมต่อบนโครงเหล็กที่มีความสูง สามสิบสอง เมตร ส่วนของฐานมีการยกพื้นขึ้นสูงเพื่อความสะดวกในการใช้ในพิธีทางศาสนา ซึ่งพระพุทธรูปปางคันธารราชหรือปางขอฝนนั้นจะเป็นพระอริยบทยืนตรงทรงผ้าวัดศึกษาดก หรือผ้าอาบน้ำฝนพระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรือว่าอกพระหัตถ์ซ้ายหงายรองรับน้ำฝนตามเจตนารมณ์ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดชนะสงครามที่ได้มรณภาพไปแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ต้องมั่นคงและแข็งแรงเนื่องจากฐานใช้ฝ่าพระบาทรองรับน้ำหนักทั้งหมดจึงจำเป็นที่จะต้องทำให้แข็งแรงมากๆค่ะ จากประวัติพระพุทธรูปคันธารราชสร้างขึ้นที่เมืองคันธาระเป็นครั้งแรกเมื่อก่อนคริสตกาลสองร้อยกว่าปีมาแล้วและผู้สร้างก็คือพระเจ้ามิรินทรราชนั่นเองค่ะ ตำนานเล่ากันว่าครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นเกิดฝนแรงมากแต่ด้วยพระบารมีของพระพุทธรูปปางขอฝนนี้นี่เองได้ทำให้มีน้ำฝนหลั่งไหลไปทั่วทุกสารทิศเลยเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางขอฝนนั่นเองล่ะค่ะ และว่ากันว่าหากใครได้มากราบไหว้ขอพรนั้นชีวิตจะพบแต่ความสุขความร่มเย็นและเหมือนกับแผ่นดินที่ได้รับน้ำฝนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสถานที่จากนี้ต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูพระอุโบสถของวัดทิพย์สุคนธารามกันนะคะบอกได้เลยว่ามีความสวยวิจิตรงดงามตระการตาอย่างมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณผู้ชมเข้ามาภายในอุโบสถกันด้วยกันเลยค่ะ ภายในพระอุโบสถประดิษฐาน พระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในตำแหน่งที่เป็นพระประธานของพระอุโบสถ ในรูปแบบปางมารวิชัย ที่ตัวองค์พระจะมีรัศมีเปลวเพลิง ที่จำลองศิลปะมาให้เหมือนกับพระพุทธชินราช มีความวิจิตรงดงามมากๆเลยนะคะ ชมท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยววัดทิพย์สุคนธารามแห่งนี้ มาได้เลยนะคะ วัดทิพย์สุคนธารามตั้งอยู่ที่ถนนอู่ทองบ่อพลอย ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจ้า จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพาคุณผู้ชมเดินทางออกจากวัดทิพย์สุคนธารามกันแล้วนะคะ ยังพอมีเวลาเหลืออีก ทางรายการจึงอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดสำคัญอีกหนึ่งแห่ง อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นี่เอง นั่นก็คือวัดสระลงเรือค่ะ ห่างจากวัดทิพย์สุคนธารามไปเพียง แปด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณเพียง สิบ กว่านาทีเองค่ะ เมื่อเราเดินทางออกมาถึงประตูทางเข้าออกของวัดทิพย์สุคนธารามกันแล้ว ให้เลี้ยวขวาไปทางอำเภออู่ทองนะคะ ขับตรงไปอีกประมาณ แปด กิโลเมตรเองค่ะ อุ๊ย รู้สึกหิวแล้วค่ะ แวะเติมพลังทานอาหารกันก่อนนะคะ วันนี้เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะ อิ่มแล้วออกเดินทางท่องเที่ยวต่อกันเลยดีกว่าค่ะ พอมาถึงภายในบริเวณวัดสระลงเรือ สิ่งแรกที่เห็นแล้วก็สะดุดตามากๆเลยก็คือ รูปปั้นหรือรูปเหมือนของสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ สิ่งที่เห็นและสะดุดตาถัดมาเลยก็คือ เรือสุพรรณหงส์จำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันค่ะ โดยมีทางเข้าชมภายในเรือ เป็นรูปพระราหูอมจันทร์ค่ะ ด้านบนของเรือสุพรรณหงส์จำลองนี้ สามารถขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์โดยรอบของวัด และกราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วยค่ะ ประวัติของวัดสระลงเรือ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง คือน่าจะมีอายุประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อย ไม่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรใดๆ เกี่ยวกับวัด ดังนั้นจึงไม่ทราบชื่อเดิมของวัด ปีพศที่สร้างวัด และบุคคลที่ก่อสร้างค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ภายในวัดสระลงเรือยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ได้แก่หลวงพ่อใหญ่องค์ดำ ให้ทุกท่านได้เข้ามากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกันอีกด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะแวะมาเที่ยววัดนี้ มาได้เลยนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ในตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ